สหรัฐแบนจีนเพิ่มเติมอีก NVIDIA ขยับขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งโลก กรรมการเฟดประสานเสียงไม่รีบลดดอกเบี้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับผมเต้วสวัสดิ์บวรเสรีพไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับ สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ฝั่งของสหรัฐปิดบวกได้บางๆนะครับ เป็นการปิด All Time High เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับในปีนี้นะฮะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์ปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งของตัวยุโรปฟื้นได้ต่อเนื่องนะครับ Stoxx หกร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝรั่งเศส ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดบวก ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดัค ปิดบวก ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ฝั่งของตัวเอเชียนะครับ ส่วนใหญ่บวกได้นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยนิเกอิบวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวจีน ซี เอส ไอ สามร้อย บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองเจ็ด ตัวห่างเสงย่อเล็กน้อยนะครับ ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะฮะ อินเดียบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นไทยเมื่อวาน บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังอยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย อยู่นะครับ มีกระเด้งขึ้นมาเกิน หนึ่งพันสามร้อย บ้างแต่สุดท้ายก็กลับตัวลงไปนะครับ ตัวอินโดยังปิดอยู่นะฮะ แล้วก็เวียดนามบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนราคาทองคำนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แล้วมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ครับ กลับขึ้นมาเกิน แปดสิบ แล้วนะครับ บวกขึ้นมา หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ แปดสิบจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ bond yield สองปี สิบ ปี เมื่อวานย่อทั้งคู่นะครับ ตัว สอง ปีย่อลงมา ห้า pip ตัว สิบ ปีย่อลงมา หกจุดหก pip นะครับ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจของช่วงเมื่อวานนี้นะครับ มีเงินเฟ้อของยุโรปนะครับ ดูไปที่ตัว Core ซี พี ไอ นะครับ ออกมา in line สองจุดเก้า แต่ว่ามันขยับขึ้นมาจากเดือนก่อนหน้าที่ สองจุดเจ็ด นะครับ อี ซี บี เองก็อันเนี้ยไม่ต้องรีบลดดอกเบี้ยครั้งที่สองนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ ตัว headline ออกมา สองจุดหก นะครับ ขยับขึ้นเหมือนกันจากเดือนที่แล้วนะครับ in line นะฮะ ตัว month on month ออกมา ศูนย์จุดสอง นะครับ เท่ากับคาดการไว้แล้วก็น้อยกว่าเดือนที่แล้วที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่เป็นของ sentiment ของ แซด อี ดับเบิลยู ของ Eurozone นะครับ อันนี้ออกมาเกิน ห้าสิบ แล้วนะครับ ดีกว่าคาดด้วยนะครับ ออกมาที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสาม นะครับ ก็ยุโรปอย่างที่เราเล่าไปแหละ มันอยู่ในเฟสของการฟื้นตัวนะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเริ่มดูดีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มฟื้นแล้ว แล้วก็กำไรเริ่มเห็นการปรับประมาณการขึ้นแล้วนะครับ วีคที่แล้วย่อลงไป เป็น <coughs> เรื่องของตัวการเมืองนะครับ เป็นจังหวะเก็บหุ้นยุโรปเพิ่มเติมนะครับ ฝั่งของตัวสหรัฐก็มีตัวเลขยอดค้าปลีกเหมือนกันนะฮะ ตัวยอดค้าปลีกพื้นฐานหรือ Core Retail Sale นะครับ รายเดือนเนี่ยออกมาติดลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ต่ำกว่าคาดที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็ติดลบต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็สะท้อนว่ากำลังซื้อของผู้บริโภคก็เริ่มที่จะหมดแรงนะครับ น่าจะเห็นเงินเฟ้อลงต่อแหละ เพราะว่าผู้บริโภคเริ่มไม่ค่อยใช้จ่ายนะครับ ตัว headline ก็ออกมาคล้ายๆกันนะครับ Retail Sale ปกติก็ขยายตัวแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ ต่ำกว่าคาดที่ ศูนย์จุดสาม นะครับผม ส่วนตัวเลข จี ดี พี now นะฮะ ของ คิว สอง นี่ออกมา in line ที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็เบื้องต้นก็ยังดูแล้ว คิว สอง โตได้ดีอยู่นะครับ ก็เป็นเทรนด์ที่เป็น soft landing นะฮะ โตได้เหมือนเดิม แต่ว่าก็เริ่มเห็นสัญญาณการโตน้อยลงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ support มุมมอง soft landing ของเฟดเนาะ แล้วก็ของเราด้วยนะครับ ดอกเบี้ยก็น่าจะมีการลดสักหนึ่งครั้งในปีนี้นะครับ ก็เป็นภาพของตัว Goldilocks อยู่นะครับ เราก็แนะนำ buy หุ้น ยู เอส เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น Eastspring ยู เอส Tech แล้วก็ Eastspring ยู เอส Blue Chip นะครับ ทั้งสองกองทุนนี้เลยนะฮะ ส่วนยุโรปเมื่อกี้แนะนำไปเป็น Eastspring European Gold อี เอส อี จี นะครับสำหรับข่าวนะฮะ ก็เมื่อวาน NVIDIA ปิดบวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ตัว Apple Microsoft นิ่งๆ ก็โดนแซงเรียบร้อยนะครับ แซงทีเดียวสองเจ้าเลยนะ ก็ขึ้นมายึดเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วนะครับ มูลค่าของ NVIDIA ตอนนี้แตะไปอยู่ที่ สามจุดสาม ล้านล้านเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าอเมริกามีบริษัทที่เกิน สาม ล้านล้านเหรียญอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม เจ้านะครับ NVIDIA เป็นผู้นำด้านชิป เอ ไอ นะครับ Microsoft เปิดตัว เอ ไอ มาสักพักแล้ว ร่วมมือกับ OpenAI นะครับ ก็ขึ้นมาจาก เอ ไอ เหมือนกัน แล้วก็ Apple สอง ช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็ขึ้นมาเยอะนะครับ ก็เปิดตัว เอ ไอ หรือ Apple Intelligence เหมือนกันนะครับ ก็ สาม ตัวของเจ็ดนางฟ้านะครับ ก็ขึ้นได้ค่อนข้างดีมากในช่วงที่ผ่านมานะฮะ ข่าวที่สองนะครับ เมื่อวานก็เป็นคิวของกรรมการเฟดออกมาพูดแล้วนะฮะ ก็วีคที่แล้วพาเวลพูดไปแล้ว ส่วนใหญ่นะครับ มีให้ดูในรูปนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะพูดประมาณว่าเดี๋ยวต้องขอดูเงินเฟ้อที่มันปรับตัวลงแบบเนี้ยหลายๆเดือนก่อนนะครับ เดือนเดียวไม่สามารถบอกได้นะครับ แล้วก็เฟดจะอดทนรอไปก่อนนะครับ เงินเฟ้อลงแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวขอรอให้ชัวร์ก่อนดีกว่านะครับ ก็โทนแบบเดียวกันหมดนะก็คือไม่รีบนะครับ ทุกคนก็ไม่รีบ ต้องลองอ่านกันดูได้นะครับ ก็ไม่มีใครรีบนะครับ เป็นโทนที่ออกมาแล้วก็ตลาดรู้อยู่แล้วฮะว่าเฟดจะต้องพูดแบบนี้นะครับ เพราะว่าเฟดก็พูดแบบนี้มาทุกเดือนนะครับ ก็ ก็เลยไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตลาดก็ไม่ได้ react อะไรกับตัวตัวเฟดสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับที่ออกมาเมื่อคืนเนี่ย ตัวของ อเมริกานะครับก็จะเตรียมที่จะแบนจีนเพิ่มเติมอีกนะถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักปี สองสองเนี่ยเขามีการออกตัว Chip Act นะครับชิปก็คือชิปเซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วก็ Act ก็เป็นกฎหมายนะครับชิปอันเนี้ยมันคือการให้เงิน สนับสนุนบริษัทพวกเซมิคอนดักเตอร์ของอเมริกาให้ ย้าย มาผลิตในประเทศมากขึ้นนะครับก็ให้เงินไปเลยเต็มๆก็ให้เงินอุดหนุนนะครับก็หลักๆเนี่ย เขากลัวว่าเงินที่ รัฐบาลให้ไป กับพวกนี้ จะไปสั่งซื้ออุปกรณ์ผลิตอุปกรณ์ต่างๆทุกอย่างมาจากจีน รัสเซีย เกาหลีเหนือแล้วก็อิหร่านนะครับพวกนี้กลัวมากก็เลยจะมีการออกกฎหมาย ว่า ห้ามบริษัทที่ได้เงินทุนไปแล้วสั่งซื้ออุปกรณ์ทุกอย่าง จากจีนรัสเซียเกาหลีเหนือแล้วก็อิหร่านนะไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามที่พวกนี้มีเครือเกี่ยวข้องนะครับก็ จะห้ามหมดเลยถ้าจะเอามาใช้ในโรงงานในสหรัฐนะครับใครบ้างนะก็เช่นพวก ที เอส เอ็ม ซี เพราะ ที เอส เอ็ม ซี ไปตั้งโรงงานที่อเมริกานะได้ตังค์ด้วยนะแล้วก็ Intel นะครับที่ผลิตอยู่ที่สหรัฐ นะครับผมก็ ให้เงินไปแล้วทั้งหมดเนี่ย สาม จุดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์นะครับก็อันนี้เป็นเป็นเงินที่ให้ไปแล้วนะครับแต่ว่ามันจะห้ามเฉพาะ คนหรือโรงงานที่ผลิตอยู่ในอเมริกานะครับถ้าโรงงานเนี่ยมันผลิตอยู่ที่นอกสหรัฐเองก็จะไม่ได้ห้ามนะครับอย่างเช่น ที เอ็ม ซี ก็มีโรงงานที่ไต้หวันกับอเมริกาก็จะโดนห้ามเฉพาะโรงงานที่อเมริกา ก่อนนะครับตัวต่างประเทศที่ไปคุมไม่ได้นะครับก็จะเป็นการออกกฎเพิ่มเติมมากขึ้นแหละว่าไม่ให้ไม่ให้จีนได้ประโยชน์จากการที่อเมริกาเขามีการเร่งการผลิตชิปในประเทศมากขึ้นด้วยนะครับก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลกระทบค่อนข้างน้อยนะครับมันก็โดนไม่กี่เจ้าแล้วก็โดนแค่เฉพาะในสหรัฐเท่านั้นนะครับก็น่าจะหมดเรื่องครับสัปดาห์นี้ก็น่าจะวิ่งช้าๆเอื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยมีข่าวอะไรใหม่ นะครับผมก็เดี๋ยว พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ